ถ้าพูดถึงเรื่องผีๆ หรืออะไรที่เกี่ยวกับความลึกลับแบบไทยๆ สมัยก่อนคนเฒ่าคนแก่เขาจะพูดคำนี้กันบ่อยมาก ลมเพลมพัด เคยได้ยินหรือไม่ คำนี้ไม่ใช่แค่ลมเย็นๆ หรือพายุพัดเบาๆ แต่มันหมายถึงอาถรรพ์ หมายถึงพลังลึกลับบางอย่าง ที่มาพร้อมกับเคราะห์กรรม หรือของ ที่ถูกปล่อยออกมาในคืนที่ใครบางคนตั้งใจส่งมันไปหาใครบางคน ขอทักทายสหายรัตติกาลผู้ที่ยังไม่หลับไหลทุกท่าน ลมเพลมพัด คำนี้คนโบราณเขาเชื่อกันว่า ในช่วงคืนก่อนวันพระหรือที่เรียกกันว่าวันโกนกับวันพระเองนั้น ก็เป็นคืนอาถรรพ์ที่แรงสุดๆ ถ้ามีใครเล่นของ หรือเรียนวิชาอาคมอะไรไว้ จะเลือกคืนแบบนี้แหละเป็นคืนปล่อยของ ปล่อยผี ปล่อยเคราะห์กรรมใส่คนที่เขาเล็งเอาไว้ หรือคนที่ถึงวาระแล้ว ถ้าใครซวยก็จะโดนของ แบบไม่ทันตั้งตัว แล้วถ้าคุณเดินอยู่คนเดียวในคืนวันโกนหรือคืนวันพระ แล้วจู่ๆได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นมา เช่น เสียงเรียกชื่อคุณเบาๆจากพุ่มไม้ข้างทาง เสียงหวีดร้องโหยหวน เหมือนมาจากที่ไกลๆ หรือเสียงกระซิบข้างหูทั้งที่รอบตัวไม่มีใครเลย อย่าเด็ดขาด อย่าเผลอขานรับ อย่าร้องทัก อย่าพูดว่าใครวะ หรือเสียงอะไรกัน เพราะคุณ อาจกำลังเจอกับพวกมัน เปรต วิญญาณเร่ร่อน อสุรกาย คุณไสย หรือแม้แต่กระทั่ง สัมภเวสี ผีที่ไม่มีใครทำบุญให้ คนโบราณเขาฝากเตือนไว้ว่า อย่าทักเสียงที่ไม่รู้ที่มา เพราะแค่คำพูดสั้นๆจากปากคุณอาจกลายเป็นประตูเชิญ พวกเขาเข้าตัวให้ของหรือวิญญาณเข้ามาสิงสู่ได้เลย แล้วทำไม คืนพวกนี้ถึงแรงขนาดนั้น ก็เพราะคนไทยเชื่อว่าวันพระโดยเฉพาะขึ้น15ค่ำ จะเป็นวันที่ยมโลกเปิดให้ดวงวิญญาณขึ้นมารับส่วนบุญ ยมบาลจะหยุดทรมานสัตว์นรกในวันนั้น1วัน เปิดโอกาสให้ดวงวิญญาณที่ทุกข์ทรมาน ได้ออกมาหาแสง หาความเมตตาจากมนุษย์ พวกวิญญาณเหล่านั้น จึงจะพยายามมาขอส่วนบุญ บางตนมาเงียบๆบางตนก็มาแบบโหยหวนร้องไห้กรีดเสียง เหมือนจะขาดใจ นั่นแหละที่คนโบราณเรียกว่า วันปล่อยผี มีผีมีเปรตมีอะไรไม่รู้เดินเพ่นพ่านเต็มไปหมดในโลกมนุษย์ยามนี้ แล้ววันโกน มันคือวันอะไรวันโกนก็คือคืนก่อนวันพระ เช่น ขึ้น7ค่ำแรม7ค่ำขึ้น14ค่ำแรม14ค่ำ คือวันที่พวกมีวิชามีอาคม จะใช้เป็นวันปล่อยของ พวกเขาเชื่อว่าวันนี้แรง วันพลังเปิดอะไรที่ส่งออกไปจะถึงเป้าหมายได้ง่าย แล้วของที่ปล่อยออกมานั้น มันไม่ใช่ของเล่น บางคนโดนเข้าไป กลายเป็นคนเพ้อ บางคนไข้ขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุ บางคนพูดจาไม่รู้เรื่อง บางคนถึงกับทำอะไรบ้าๆบอๆ ทั้งหมดนี้เองที่เขาเรียกว่าเป็นเพราะลมเพลมพัด ถ้าคุณไม่มีกรรม ไม่มีวาระ ยังไม่ถึงคราวซวย ของก็ทำอะไรคุณไม่ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณโคตรซวย ยังไงก็หนีไม่พ้น คนโบราณเขามีวิธีเอาตัวรอดง่ายๆหรือแก้อาถรรพ์ได้ เช่น 1. อย่าร้องทักเสียงแปลกๆ 2. อย่าเดินคนเดียวในที่เปลี่ยวตอนดึกโดยเฉพาะคืนก่อนวันพระ 3. ถือศีลห้าหรือศีลอุโบสถถ้าเป็นไปได้ 4. สวดมนต์ก่อนนอน 5. ทำบุญบ่อยๆ 6. ถ้าเป็นไปได้ พกของดีติดตัวไว้ หรือพระเครื่องที่เชื่อมั่น ทั้งหมดนี้คือการสร้างเกราะให้ตัวเองในโลกที่เรามองไม่เห็น สุดท้าย จะเชื่อหรือไม่ ก็อยู่ที่ใจ แต่อย่าลบหลู่เลย อย่าไปลองดี เพราะเรื่องแบบนี้ บางทีมัน ไม่ได้มีไว้ให้พิสูจน์แต่มีไว้ให้ระวัง คืนวันโกน คืนวันพระ อย่าเผลอทักเสียงแปลก อย่าเดินคนเดียวอย่าลืมสวดมนต์และอย่าลืมว่า มันหรือบางอย่าง อาจจะอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิดก็เป็นได้ ลมเพลมพัดไม่ได้พัดใส่ใครก็ได้ แต่มันพัดใส่คนที่ถึงเวลาแล้วเท่านั้น